สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การปลูกผักสลัดแบบไฮโดรโปนิกส์โดยใช้ กล่องโฟมเป็นภาชนะในการปลูกนะครับ ตอนนี้เรามีกล่องโฟมเก่าอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ก็จะนำมา ใช้ในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์นะครับ ก็คือเดิมอันดับแรกเลยก็ต้องเอาฝากล่องโฟมนี้ไปเจาะรูนะครับ ส่วนโฟมนั้นกล่องนั้นก็ มาดูนะครับ ก็คือถ้าเราใส่น้ำโดยไปโดยตรงอ่ะมันจะรั่วนะครับ จะซึมออก ก็จะทำให้กล่องโฟมนั้นใช้งานได้ไม่นานนะครับ ก็ต้องใช้ถุงพลาสติก มาช่วยในการที่จะต้อง ใส่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะฝากล่องโฟมกันก่อนนะครับ การเจาะฝากล่องโฟมนะครับ เราก็จะใช้ลวดที่เราดัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็ก็เรามาร์กจุดไว้แล้วก็มาเจาะนะครับ ส่วนวิธีการทำลวดสำหรับเจาะกล่องโฟมนั้นก็ไปดูได้ในคลิป อันแรกที่ผมทำไว้นะครับ แต่นี้วิธีเทคนิคการเจาะก็ต้องตั้งให้ตรงๆนะครับ เผาลวดให้ร้อนๆตั้งให้ตรงแล้วก็เจาะตามรอยที่เรามาร์กไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เกาะ ฝาเจาะกล่องโฟมจนครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบสอง รูก็จะปลูก ผักสลัดได้ สิบสอง ต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียม สำหรับ น้ำปลูกนะครับ น้ำปลูกผัก ก็ต้องเอา ถุงพลาสติกนะครับ มา มาวางที่พื้นของกล่องที่จะใส่ น้ำปุ๋ย เอ บี นะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ เพราะทำมือเดียว มือถือกล้องไม่ถนัดนะครับ ครับเมื่อเรา ลองถุงพลาสติกในกล่องโฟมเสร็จแล้วนะครับ ก็เติมน้ำ ลงไปเลยนะครับ น้ำที่ผมใช้ก็เป็นน้ำประปาธรรมดานะครับ ถ้าเราใช้น้ำประปาเราต้องทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ คลอรีนเขาระเหยออกให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเกือบเต็มแล้วนะครับ เมื่อใส่น้ำจนเต็มกล่องแล้วก็พักน้ำไว้ ครบสองชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมปุ๋ย A กันก่อนนะครับ จากการคำนวณปริมาตรของกล่องก็จะคำนวณได้ สองหมื่นสามพัน กว่าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบสาม ลิตรนะครับ ซึ่งอัตราความเข้มข้นของปุ๋ยที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่ง ลิตรใช้ปุ๋ย ห้า ซีซี นะครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้ว เราก็จะใช้ปุ๋ย A ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็ต้องใช้หลอดฉีดยาดูดสองครั้ง สามครั้งนะครับ ครั้งแรกดูดไป ห้าสิบ ซีซี ครั้งที่สองก็ดูดอีก หกสิบ ซีซี นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย สิบ นะครับ จากนั้นก็จะดูดอีก ห้า ซีซี ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ ครบตามอัตราการคำนวณ นะครับ ปริมาตรของน้ำกับอัตราความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ก็คือผักสลัดก็จะใช้ปุ๋ยอยู่ที่ น้ำหนึ่งลิตร จะใช้ปุ๋ยน้ำอยู่ที่ ห้า ถึงเจ็ด ซีซี นะครับ แต่ผมใช้ ห้า ซีซี ก่อนนะครับ ใน ขั้น เริ่มเริ่มต้นปลูกของต้นกล้า คือย้ายจากต้นกล้ามาลงแปลงปลูกนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะ ครั้งที่สามก็จะเติมปุ๋ย A ไปอีก ห้า ซีซี นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ ใส่แล้วก็จะ คนนะครับ ให้ปุ๋ยนั้นแตกตัวก่อนนะครับ คนให้ทั่ว นะครับ โดยใช้ที่คน ครับ คนให้ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบนาทีนะครับ ค่อยเติมปุ๋ย B นะครับ อย่าเติมทันทีนะครับ ถ้าปุ๋ยไปทำปฏิกิริยากันเนี่ย ปุ๋ยจะจับกันเป็นก้อนนะครับ เคยเคยพบประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วนะครับว่าปุ๋ยจับกันเป็นก้อนเนี่ย พืชก็จะดูดซึมปุ๋ยไม่ได้ รากก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะไม่ขาวนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรงที่ปลูกนะครับ ตอนนี้คนให้ปุ๋ยมันแตกตัว ปุ๋ย A นะครับ แล้วก็ต้องทิ้งไว้สัก สิบนาทีนะครับโดยเทคนิคจะไม่เติมปุ๋ย B ลงไปเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นการทำปฏิกิริยากันแล้วมันจะทำให้ปุ๋ยนั้น จับตัวกันนะครับพอครบสิบนาทีแล้วเราก็จะมาเติม ปุ๋ย B อีก หนึ่งร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็ดูดสามครั้ง ครั้งแรกก็จะดูด ห้าสิบ ซีซี ครั้งที่สองก็จะดูดอีก หกสิบ ซีซี รวมเป็น รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จากนั้นก็ดูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ ห้า ซีซี นะครับ ก็เท่ากับปุ๋ย ปุ๋ย A นะครับ ครับเมื่อเติมปุ๋ย B ครบหนึ่งร้อยสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีแล้วก็คนให้ทั่วนะครับ คนให้เข้ากับปุ๋ย A ให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อคนทั่วแล้วก็เราก็เตรียมย้ายต้นกล้ามาลงที่กล่องฝากล่องโฟมที่เราเจาะไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้าที่เราจะย้ายมาลงที่แปลงปลูกที่ฝากล่องโฟมที่เราเจาะไว้นะครับ คือผมได้ใส่ลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งอัน ต้องเลือก ต้นกล้าที่มีรากยาวๆนะครับที่สมบูรณ์แล้วนะครับคืออายุครบสิบสี่วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกครบแล้วสิบสองต้นนะครับ เมื่อปลูกครบแล้วก็ตรวจเช็ครากให้ดีว่าพ้นฝากล่องโฟมหรือไม่นะครับจากนั้นก็เอาไปปิดที่ กล่องโฟมได้เลยนะครับปิดมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับก็ปิดลงไปได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกโดยใช้กล่องโฟมเป็นภาชนะในการปลูกนะครับหรือที่เขาเรียกว่าไฮโดรบล๊อคนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดี สำหรับคลิปนี้ก็คง ลากันเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ